โอเคก็ขอสวัสดีทุกๆคนเข้าสู่รายการ Stagflation อยู่ผมนายปรินอยู่เกมที่มีชื่อว่า GoldenSpatula หนึ่งครั้งวันนี้กลับมากับหัวข้อที่ชื่อว่าเล่น comp อะไรก็ได้ตามตัวละครแรกที่ได้รับครับเปิดมาด้วยการได้รับเป็นเชนนะครับ โดยเชนก็จะมีเป็นแบชชั่นและ Pyro นั่นเองครับ ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังให้เชนเป็น damage อะไรนะ เพราะตัวแรกปกติแล้วเชนเนี่ยจะเป็นแท้งนะครับ ยืนแนวหน้าเลยชิวๆนะ แต่บังเอิญว่าเชนมันได้รับ skill แปลกๆมาครับ มันก็เลยละทิ้งโล่แล้วหันไปจับดาบแทนซะงั้นครับ แต่ตอนต้นเกมนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เราก็แค่เลือก rune ที่เกี่ยวกับการสลับเปลี่ยน item ไปเรื่อยๆเฉยๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้คิดว่าจะเอาเชนเป็น damage ขนาดนั้นนะครับ บอกตรงๆนะตรงนี้เลยนะ ตอนแรกก็เลยพึ่งเป็นลิเลียแทนนะครับ เพราะว่าได้นาชอชูตมาก็เลยเอานาชอชูตเนี่ยยัดใส่ลิเลียไปครับ แล้วก็ off item ให้กลายเป็นแบบเพิ่มเวทเข้าไปเพื่อจะมี damage ออกมาได้จากแทงนั่นเองครับ และตอนนี้ comp ก็เริ่มพิสดารไปเรื่อยๆแล้วครับ และกลายเป็นใส่ดุย1ตัวกับแบชชั่นอีก4ตัว มันเลยกลายเป็น comp ที่โคตรถึกโคตรแข็งแต่บันดันไม่มี damage เนี่ยสิครับ ทีนี้ในระหว่างที่เล่นๆอยู่ผมก็เริ่มไปเอะใจว่าทำไม skill เชนมันแปลกๆ แล้วก็เริ่มอ่าน skill เชนจริงๆจังหนึ่งทีนะผมมันดันเป็น skill ที่ไม่เหมือนกับที่เราเล่นแบบปัจจุบันเฉยเลยครับ ทีนี้แหละครับเราเริ่มสัมผัสได้เลยว่าทำไมเชนมันแรงจังวะ เท่านั้นแหละครับ หลังจากที่เรารู้ว่ามันเริ่มแรงปุ๊บเราก็ถอดของจากลิเลียนะครับ ตีของใหม่แล้วก็ใส่ของให้กับเชนไปเต็มๆครับ ตอนนี้ใส่เป็นหน้าช่อทูตแบบ Radiant แล้ว แล้วก็ใส่เป็น Archangel 2 อันครับผม damage เพิ่มขึ้นตามเวลาที่ผ่านไปครับ เท่านั้นแหละครับ จากแท้งกลายเป็น damage แบบเต็มสูบเลยครับ เห็นตัวเลขที่ขึ้นเมื่อกี้ป่ะ การเลือก rune รอบต่อมาก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่เอาตังค์15 แล้วก็เอากำลังโจมตี 2%เท่านั้นเองครับ แล้วก็เป็นการสลับเชนมาที่กองหลังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเชนเนี่ยต้องใช้เวลาในการสะสม Archangel ก่อนมาถึงจะแรงขึ้นครับ เอาล่ะไหนมาลองเช็คผลลัพธ์กันหน่อยสิ หลังจากที่เชนฟาดไปสักพักนะผมการไล่ skill 1ครั้งนะครับ ตัวแรกโดน 500 ตัวข้างหลังโดนไป1,400ครับ Damage รวม 3,500แต่อย่างไรตอนนี้ comp หลักมันเป็นแบชชั่นบวกกับ Pyro นะครับ ยิ่ง Pyro สะสมแต้มเท่าไหร่มันก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีก บวกกับแบชชั่นที่ทำให้มันถึกโคตรๆเลยนะผมก็คือมีทั้งเกราะและมีทั้ง damage ด้วย ตอนนี้ทีมผมก็เลยค่อนข้างจะเอาไม่ค่อยลงแล้วครับ แล้วก็เล่นมาตั้งนานด่าน 4-3 ครับ เชนเพิ่งจะขึ้น 2 ดาวครับผมพอขึ้น 2 ดาวแล้วตัวบะเอกเลยทีนี้ที่ตัวใหญ่เกิดจากผมเลือก rune นี้มาครับ Raid Boss ครับแชมเปี้ยนแบชชั่นที่เก่งสุดของเราเนี่ยจะกลายเป็นตัวใหญ่ได้เลือดเพิ่มขึ้น 20%ครับ แล้วก็เมื่อเป็นแบชชั่นตัวอื่นตายเนี่ยจะทำการโอนเกราะ 20%ของตัวเองมาให้ในแบชชั่นตัวนั้นด้วยนะครับผม ทีนี้เชนผมก็กลายเป็น Raid Boss ไปแล้วครับกับการที่เชนขึ้น 3 ดาวที่ 4-6 นะครับเลือดอยู่ที่ 3,500 และเวทอยู่ที่ 195 หน่วยแบบยังไม่ได้เริ่มเกมเลยนะครับถึงเชนจะเก่งยังไงแต่เชนก็ยังคงเป็นแท้งอยู่นะครับสุดท้ายเราก็ได้วารัสมาช่วย boost damage ให้กับทีมของเรา ก็เลยกลายว่าตอนนี้ Pyro ของเราใช้ Pyro 4 และแบชชั่น4นะครับ damage ก็เลยแบบพรวดพราดมากๆเลยครับแต่พอเข้ารอบหลังๆแล้วเชนเราดันกลายเป็นตัวยืนแทงที่ดีที่สุดไปซะงั้นครับนอกจากเลือดจะเยอะแล้วเนี่ยมันยังฟันตัวอื่นไปเรื่อยๆแบบชิวๆแบบไม่สนใจใครเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ได้วารัสช่วยเอาไว้ในการยิงทำ damage นะครับกลายว่า damage ของเชนเนี่ยตกลงนะแต่กลายว่ารับ damage แทนนะครับวารัสก็เลยกินนิ่มไปเลยเพราะว่าใส่ของค่อนข้างเต็มให้วารัสนะครับน่าเสียดายที่เกมไม่ยาวนะครับก็เลยทำให้เราไม่เห็นประสิทธิภาพของเชนที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับก็กลายว่าจบเกมนี้ไปด้วยเลือดร้อยแบบงงๆนะครับ ก็ประมาณนี้กับการเล่นเกม Golden Spatula ของเรากับ Shen สาย Damage นะครับผม ถ้าเกิดอยากลองเล่นตามก็เดี๋ยวรอเกมเปิดในช่วงต้นๆเดือนธันวานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ผมนายวิทยาเกมมีชื่อว่า Golden Spatula นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับนี้ บ๊ายบายครับ